กราฟสร้าง PA ฝั่ง sell สำเร็จ แล้วก็เทลงมา 2-3 อาทิตย์เป็นเทรนด์ใหญ่ หลังจากนั้น เรามาดู PA ฝั่ง buy Price Action PA ฝั่ง buy ใน Time Frame H4 สร้างไม่สำเร็จ แล้วมันขึ้นมาขึ้นมา จุดกลับตัวคือต้องอยู่ที่เส้นเหลืองถึงแนวต้านสองต้านนี้ ก็คือต้องสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell สำเร็จ 4 ชั่วโมงสร้าง Price Action สำเร็จ แต่ไม่สมบูรณ์ไม่ถึงรับ พอไม่ถึงรับกราฟก็กลับขึ้นไปคืนแล้วทำลาย PA ฝั่ง sell H4 ที่สำเร็จก็คือ PA ฝั่ง sell ถูกทำลาย จากนั้นกราฟขึ้นไปทำลายต้าน คือจุดทุบทำลายต้านก็คือเลยต้านต้องผ่าน เลยต้านต้องผ่านกราฟทำลายต้านเสร็จก็ย่อลงมาย่อตัวลงมา เลยต้านต้องผ่าน หมายความว่าเลยต้านต้องผ่านไส้นี้ เลยต้านนี้ก็คือต้องผ่านไส้นี้ ก็คือระหว่างนี้กราฟสร้าง PA ฝั่ง sell ไม่สำเร็จก็คือกราฟเลยไส้ไป เลยต้านผ่านไส้ไป ผ่านไส้ไปแล้วระหว่างนี้กราฟก็พยายามขึ้นไป สร้าง PA กลับตัวเหนือไส้ ก็คืออันนี้เส้นเหลืองนี้คือจะเป็นไส้ของมันเดือนที่แล้ว กราฟขึ้นมา test ไส้ของมันเดือนที่แล้ว แล้วอยู่ระหว่างเลยต้านผ่านไส้ยังไม่ถึงอีกไส้หรือรับต้าน ก็คือสร้าง PA H4 สำเร็จ ก็คือมีการทุบลงมา มีการทุบในกรณีที่ทุบ ในกรณีทุบคือทุบลงมามีข่าว CPI ทุบลงมาที่ต้านนี้ก่อน ก่อนถึงต้านนี้เป็นจุดแรก หลังจากนั้นเด้งขึ้นไปคืน ใกล้ๆไส้โซนไส้นี้อีกที หลังจากนั้นกราฟก็ค่อยๆทุบลงมาอีกที ก่อนถึงไส้นี้ ก่อนถึงไส้นี้ ก็คือนี่คือพฤติกรรมของกราฟรวมๆที่กราฟทำทั้งอาทิตย์